โลตัสบางแคไทยแลนด์นะคะ วันนี้ขอนำเสนอ ULED TV รุ่น U6H นะคะ ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำค่าและคุ้มค่าสุดๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ULED คือเทคโนโลยีที่ทาง Hisense นะคะ ได้พัฒนาด้วยตนเองนะคะ และยังมีประสบการณ์มากกว่า QLED ทั่วไปนะคะแล้ววันนี้เรามาดูฟีเจอร์หลักๆของ ULED กันค่ะ เทคโนโลยีหลักของ ULED นะคะ จะมีเป็น Quantum ULED Quantum Dot นะคะ จะช่วยในเรื่องของสีนะคะ สีสมจริงนะคะ ด้วยเทคโนโลยีของ Quantum Color นะคะ และยังแสดงความชัดได้ดีเยี่ยมนะคะ และยังมีการเคลื่อนไหวที่ไหลลื่นนะคะ แบบหน้าจอเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู
โลตัสสวัสดีค่ะขอเชิญเจ้าที่ตองเก้าที่ตองสองค่ะ
คุณภาพของภาพนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ขอเชิญเจ้าที่ตองเก้าที่ตองสองค่ะ รู้สึกดีทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
และ ULED นะคะยังมี
โลตัสสวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานแนนนี่พาที่แผนกค่ะ
การวาง การมีที่ประมวลผลที่เขาเรียกว่า Hi-V Engine นะคะ
ขอเชิญพนักงานแนนนี่พาที่แผนกค่ะ
ที่ประมวลผล
รู้สึกดีทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
ภาพที่ถูกพัฒนาโดย Hisense นะคะ ช่วยให้พัฒนา ความชัดเจนของสีที่ขึ้น และยังมี Full Array นะคะ Full Array Logo Dimming นะคะ คือการวางหลอดไฟ แบบเต็มจอนะคะ และมีการควบคุมหลอดไฟทีวีสามารถแสดงความชัดได้ดีเยี่ยมนะคะ และทีวียังรองรับระบบเสียง Dolby Vision นะคะ Dolby Atmos นะคะ ทีวีสร้างประสบการณ์ที่ดี และทีวียังรองรับ Game Mode Plus นะคะ เมื่อทีวีเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกนะคะ ผ่านสาย HDMI ฟังก์ชัน Game Mode Plus ทีวีของ Hisense ก็จะช่วยให้มี VRR ที่สามารถปรับอัตรา frame rate ของภาพได้ดีเยี่ยมนะคะ และ ULED TV ยังเป็นระบบ VIDAA นะคะ ระบบของ VIDAA คือระบบปฏิบัติการที่ใช้งานง่ายปรับแต่งได้นะคะ ปลอดภัยและยังเป็นศูนย์กลางของคอมพิวเตอร์นะคะ และยังมีความสว่างสูงสุดถึง 500 นิตนะคะ ช่วยให้ทีวีแสดงสีและ แสงได้สมบูรณ์แบบนะคะทำให้เราเห็นรายละเอียดของสีได้ชัดเจนนะคะ คุณภาพของเสียงนะคะ U6H ก็มีลำโพงคุณภาพเสียงที่ดีและสามารถปรับแต่ง ด้วย Equalizer ได้ถึง 7 ตำแหน่งนะคะ และ ULED TV ยังเป็นระบบ VIDA นะคะ ที่มีระบบปฏิบัติการแบบปลอดภัยรวดเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นทีวี ULED นะคะ ก็สามารถมาเชิญชมได้ที่โลตัสได้นะคะ โลตัสทุกสาขาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ